ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเรานะคะก็คือปุ๋ยฟอสเฟตนะคะ ซึ่งมีส่วนประกอบหลักก็คือแมกนีเซียมฟอสเฟตและแอมโมเนียมค่ะ ปุ๋ยฟอสเฟตนะคะมีวัตถุดิบสำคัญก็คือแร่ธาตุฟอสเฟตซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ใช้แล้วหมดไปนะคะแล้วนักวิจัยก็เลยคิดค้นหรือว่ามีนำเสนอทางเลือกต่างๆนั่นก็คือมูลค้างคาวนะคะ แต่มูลค้างคาวก็ยังมีปริมาณไม่คงที่มากพอค่ะ ประกอบกับปัญหาน้ำเสียของโรงงานทางการเกษตรนะคะ ที่เป็นปัญหาเรื้อรังมายาวนาน ผู้ประกอบการนะคะ ก็เลยสร้างเลือกที่จะสร้างบ่อพักน้ำเสียขึ้นมาเป็นจำนวนหลายไร่นะคะ และในบ่อพักน้ำเสียเหล่านั้นนะคะ ก็จะเกิดสารอาหารตกค้าง ทางเราก็จะนำสารอาหารตกค้างเหล่านั้นนะคะ มาผลิตปุ๋ยฟอสเฟตเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ จุดเด่นของปุ๋ยของเรานั่นก็คือใช้ได้ระยะยาวนะคะ คือสามารถปล่อยสามารถปล่อยสารอาหารได้เป็นจำนวนคงที่ค่ะ แล้วก็ยังจะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมก็คือ หลังจากเรานำสารอาหารจากน้ำเสียออกมาแล้วนะคะ แล้วล้างน้ำเสียออกเนี่ย มันก็จะไม่มีสารอาหารในในน้ำเสียมากก็คือทำให้ไม่เกิดพืชในน้ำค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือตัวอย่างน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำจากตรงนี้นะคะ จะยังไม่ได้รับการบำบัดใดๆนะคะ จะเกิดปรากฏการณ์ yellowification นะคะ ก็คือจะเกิดสีเขียวเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำน้ำในขวดนี้นะคะ ก็คือน้ำที่กำลังบำบัดอยู่ ก็คือยังเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้กรองตะกอนที่อยู่ก้นถังออกมานะคะ ส่วนน้ำตัวอย่างที่สามนะคะ ก็คือน้ำที่เราทำการกรองของเสียก็คือทำการกรองปุ๋ยออกมาแล้ว แล้วก็จะได้น้ำดังตัวอย่างที่สามออกมา ก็คือมีลักษณะใสขึ้น แล้วก็ส่วนที่เป็นของแข็งเราจะนำไปตากนะคะ แล้วก็นำมาทำเป็นปุ๋ยดังในบีกเกอร์นี้ค่ะ เนื่องด้วยปริมาณความต้องการปุ๋ยฟอสเฟตค่ะ ที่ยังมีอยู่สูงอยู่ อีกทั้งปัญหาน้ำเสียก็ยังเป็นปัญหาที่ยังเรื้อรังอยู่ค่ะ เราก็คิดว่านวัตกรรมของเราตรงนี้สามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดค่ะ ฉะนั้นเราก็มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ